ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> เพื่อนคลิปนี้มาดูหลักหน่วยบนนั่นเพื่อนนะ มาดูหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนสองสูตรนั่นเพื่อนนะ สองสูตรผมเอามาจับชนกันมันอยู่คนละหน้าก็เลยมา เอามาจับชนให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง สูตรเดิน ก็ว่าไม่ยาวนั่นเพื่อนนะก็ประมาณ20 งวด10 กว่างวด20 งวดอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยวค่อยดูจำนวนงวดพร้อมกันนะเพื่อน ผมหลอกลงทั้งสองสูตรแล้ว <coughs> แล้วก็เอาตำแหน่งลงอีกเผื่อเราจะ ดู ตัว สองสูตรนี้อยู่ด้วยกันเราไม่ต้องไปเปิดดูสอง ดูตามแม่สูตรนั้นเพื่อนนะแม่สูตรเราก็เอาไว้ในเล่มต่างหาก ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เห็นไหมหมด สูตรฝั่งขวานี่ใช้แค่สามตำแหน่งนั้นเพื่อนนะ ใช้แค่3ตำแหน่งแล้วก็บวกเลขคงที่บวก5เพื่อนนะ บวก5ก็เดินแต่มันก็หลายตัวกับฝั่งซ้ายมือหน่อยหนึ่ง ฝั่งซ้ายมือนี่ก็เดินมา20งวดฝั่งขวามือนี่เดิน17งวด เดิน ถ้านับงวดที่ผ่านมาก็ฝั่งซ้ายมือเดิน20งวดฝั่งขวามือเดิน16งวด ก็ เท่ากับว่าฝั่งซ้ายมือ เลขแค่4ตัวเดินอยู่หลักหน่วย20งวดนี่ก็ปีหนึ่ง24ก็ยังไม่ถึงปีนั้นเพื่อนนะอันนี้10กว่างวด อันนี้16งวดฝั่งซ้ายมือ ก็วง หลักหน่วย เลข8 งวดถัดมา ฝั่งขวามือนี่จะเข้าหลายตัวก่อนนะเพราะนะเลขมันหลายตัวเข้าหลักสิบด้วย เลข9เข้า เลข9เข้ามา2ตัว งวดถัดมา ฝั่งซ้ายมือนี่เข้า2ตัวฝั่งขวามือก็เข้า2ตัว เลข2มา งวดถัดมา เลข2มาอีกตัวแรกมา ตัวที่3มา ฝั่งขวามือนี่ได้หลักร้อยตัวหนึ่งหลักสิบไม่มา งวดถัดมาฝั่งซ้ายมือได้3ตัวบนฝั่งขวามือได้หลักร้อยได้ครบเหมือนกัน เลข6มา งวดถัดมา ฝั่งซ้ายมือได้3ตัว ฝั่งขวามือได้3ตัวมีหลักร้อยเลข3เลข2อยู่ข้างหน้าตัวเลข4ครบอยู่ตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลย หลักหน่วยเลข4 <coughs> งวดถัดมาเลข2มา เลข2เลข5มา2ตัว หลักหน่วย งวดถัดมาเลข5มา เลข5มา เลข5มา งวดถัดมา มากี่ตัวมา2ตัว อันนี้มากี่ตัวมาตัวเดียวอันนี้มากี่ตัว มาตัวเดียวเลข6มา เลข6มา วันที่ผ่านมาออก4 4 6 4 6 4 6 6 4 6ฝั่งขวามือนี่มา3ตัว ฝั่งนี้มาตัวเดียว หน่วยล่าง งวดหน้านี้ เพื่อนๆว่าจะเป็นตัวไหนมา ดูตัวชนนั้นเพื่อนนะ เลข0ไม่มี มีเลข1ตัวต่ำสุดนั่นเพื่อนนะ เลข1เลข0เลข1เลข2ไม่มี มีเลข7เลย เลข7และเลข9เลข3ตัวอย่างนั้นเพื่อนนะ จะมาหรือเปล่าล่ะ ทำไมน้อยตัวจัง หน่วยบน 1อ่ะเพื่อนดู จะมาไหมหน่วยบน หน่วยบน จะมาไหมเพื่อน ท่านเพื่อนชอบสูตรไหนก็เอาสูตรนั้นนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมวงตัว เด่นให้ <coughs> มา3ตัว จะมาไหม เดี๋ยวผมจะดันขึ้นไปให้เพื่อนเห็นดูสูตร ตัวข้างล่างนี้ด้วย แล้วก็ดูตัวชนด้วย เพื่อนเลือกเอาแคบเอาว่างวดนี้เราจะเอา ตัวไหนถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่เอาตัวชนนี่ หรือจะเป็นเลข8มาเพื่อน เลข8เลข0หรือเปล่าเพื่อนฝั่งขวามือ เพื่อนก็ดูเอา อันนี้คือตัวชนนั้นเพื่อนนะตัวเด่นนะ ถ้าตัวไม่เด่นมันก็จะเป็น ตัวไม่เด่นมีเลข0นั่นเพื่อนนะ ถ้าสูตรเดียวนั้นมีเลข0มีเลข9เลข9ไปแล้วเลข0เลข0เลข0เลข6ที่ไม่มีสูตรนี้ ฝั่งนั้น6ตัวฝั่งนี้4ตัว อ่ะ ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนั่นเพื่อนนะ ชอบตัวชนเอาตัวชนชอบตัวไม่ชนถ้าชอบสูตรนี้ก็ เอา2ตัวนี้ไปใส่ก็ครบพอดี เลข8ไงตัวหนึ่ง เลข8ตัวหนึ่งไง จะเป็น6ตัวพอดีเลย เพื่อนชอบสูตร ใหญ่ก็เอาสูตรใหญ่นั้นเพื่อนนะจะครบทั้งตัวเด่นทั้งตัว นี้ด้วยถ้าเกิดว่าชอบสูตรนี้ก็เอาสูตรนี้สูตรเดียวถ้าสูตรนี้สูตรเดียวมันก็มีหมด เหลือแต่2ถ้าสูตรนี้มี2 <coughs> เพื่อนก็เอาไป แต่2จะเขียนไว้ข้างหน้า หมดที่จะเขียนแล้ว เขียนล็อกไปหมดแล้ว ผมว่าต้องมาตัวหนึ่งนั่นเพื่อนนะหรือยังไงหรือ2สูตรจะไม่มาเลย หลักหน่วย หรือ2สูตรจะไม่มาสักตัวหรือยังไง ไม่มีใครรู้นั่นเพื่อนนะ เลข1เลข7เลข9เด่น ตัวสูตรเดียวมี2มี0มี6มี8 7มี2สูตร9มี2สูตร1มี2สูตร2มีสูตรเดียวสูตรซ้ายมือ0มีสูตรฝั่งขวามือ6มีสูตรฝั่งขวามือ8มีสูตรฝั่งขวามือ 4 5 6 7ตัว7ตัวมันต้องมีสักตัวนะเพื่อนๆ7ตัวต้องมีสักตัว เลข7ตัวเนี่ย ชอบสูตรไหนสูตรนั้นนั่นเพื่อนนะ ตัวเอง แต่ละคนแต่ละนี่ชอบไม่เหมือนกัน ถ้าชอบ2เอา2นั่นเพื่อนนะ2ก็เด่นนะถ้าเกิดเข้ามา0นี่ก็เด่น6ก็เด่นงวดที่ผ่านมามา6เลย6จะมาเหมือนเดิมมันเพื่อนเนี่ย ว่าเข้ามา หลักร้อย เลข3มาทั้ง4ตำแหน่งมาตั้ง4งวดนั้นเพื่อนนะ มา4งวดมาเว้นงวดหนึ่งแล้วก็มา เว้น2มาแล้วก็มา3อีกก็มา8 2งวดมา3อีกมา6งวดที่ผ่านมา งวดนี้เพื่อนก็ดูว่าจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวผมจะดึงถอยหลังให้เพื่อนดู เลข3เนี่ยมันมาบ่อยเพื่อนเห็นไหม หลักร้อยเฉพาะหลักร้อยนี่ เริ่มตั้งแต่งวดแรกที่ว่าเอาสูตร มาจับชนกันเลยนี่เลขหลักร้อยนี่มา4งวดติดนั่นเพื่อนนะเฉพาะหลักร้อยนี่ หรือเลข6จะมาเพื่อน หรือเลข6จะมา มันต้องมาตัวหนึ่งให้ได้ละ มันต้องมาตัวหนึ่งให้ได้ละเพื่อน อ่ะ ไม่รู้จะตัวไหนมานานเพื่อนนะแต่ผมก็ ชอบตัวที่มันจะออกเนี่ยเพื่อนนะผมก็ชอบตัวมันจะออกไม่รู้จะออกตัวไหนก็ชอบตัวนั้นแหละ อ่ะอันนี้คือเด่นวงเด่นตามสูตรนั่นเพื่อนนะ2สูตรชนไอตัวมาชนก็มี2สูตรซ้ายมือ แล้วก็มี0ฝั่งขวามือ6ฝั่งขวามือ8ฝั่งขวามือ เพื่อนชอบสูตรไหนเอาไป อ่ะ คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนว่าจะเอาแต้มมาเพื่อนก็เอาเลข หลักหน่วยมาเพื่อนไปก่อน อ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคน จับ ลองจับดูนานเพื่อนนะ จับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมจับเสร็จแล้วก็เอาแต้มมาตัดอีกรอบนึงก็ได้ อ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ